สวัสดีครับบ้านสวนลีลาวดีนะครับวันนี้เองผมจะมาตอบคำถามนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามกันมาหลังจากที่ซื้อเลื่อยไปแล้วนะครับก็ถามกันมาว่า เลื่อย OCCS สี่สามศูนย์นะครับมันสามารถรับคมโซ่เลื่อยได้ไหมนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ เพราะว่าซื้อไปเนี่ยพออาจจะแบบไปตัดโดนหินนะครับโดนตะปูหรือว่าไปเจอไม้ที่แข็งๆมา ความคมของโซ่เนี่ยมันหายไปเพราะว่าไม่ว่าเราจะตัดปกติหรือตัดแบบผิดปกตินะครับยังไงความคมของโซ่เนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆก็เลยมา ชี้เป้านะครับแล้วก็มาทำตัวอย่างให้ เอฟ ซี ดูกันนะครับว่าการลับคมแบบง่ายๆนะครับสำหรับ โซ่ ขนาด หนึ่งทับสี่ และ สามทับแปด พอดี สามทับแปด เนี่ยเตรียมมาร่วมด้วยนะครับแต่ หนึ่งทับสี่ มาตอบคำถามนะครับว่าสามารถรับได้ไหมก็ต้องบอกว่าสามารถรับคมได้แล้วอุปกรณ์อะไรในการที่จะหามารับและอุปกรณ์นั้นมีขนาดเท่าไหร่ในการรับที่ถูกต้องนะครับ อุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาวันนี้นะครับเขาเรียกกันว่าหัว หัวขัดคาบ่ายนะครับ จะเป็นชุดสำเร็จแบบนี้นะครับสั่งมาจากในแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับซึ่งไซส์น่ะในการที่เราจะเอามาตะไบหรือว่าลับคมโซ่เนี่ยเราต้องอดูในส่วนของ ความโตนะครับของอหัวคาบ่ายด้วยเพราะบางครั้งนะครับ เเราไปดูมานะครับบางคนอาจจะมีคนเอาไปลงความรู้ตรงนี้มาแล้วนะครับอาจจะแนะนำในส่วนของไซส์ผิดแต่ของผมมีลองผิดลองถูกมาเดิมทีเนี่ยผมเคยสั่งเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอามาเทียบให้ทุกท่านดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราใช้ใหญ่เกินไปอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องลองมาดูใกล้ๆครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับหากเราใช้หัวคาบ่ายที่ความโต เกินกันกับโซ่นะครับจะเกิดอะไรขึ้นคือหนึ่งละการ กิน เขาเรียกว่า ผิวหรือว่าความคมของโซ่ตัวนี้นะครับ มันจะกินเยอะเกินไปแล้วมันจะไม่ได้ถูกตรงร่องตรงนี้มันนะครับตรง ที่มันเป็นตัวแนวด้านข้างตัวนี้นะครับ แล้วถ้าความโตตัวนี้หัวสี่มิลนะครับคิดดูนะครับ ถ้าเราตะไบไปนะครับหรือว่าฝนไปนะครับ มันจะชิดแบบนี้เลยแล้วมันจะกินเนื้อ จะกินเนื้อของโซ่ไปเรื่อยๆซึ่งตัวนี้จะสึกเร็วนะครับนี่ที่ทุกท่านเห็นไม่แน่ใจว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่าอ่ะเนี่ยอยากให้เห็นนะครับอันนี้สี่มิลนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูไซส์ที่ อ่าถูกต้องและควรใช้นะครับก็ที่ผมสั่งมาจะเป็นไซส์ สองจุดห้า เพราะว่า สองจุดห้า เนี่ย จะเข้ากับร่องเขาได้พอดีแบบนี้เห็นไหมครับ การกินนะครับมันจะพอดีคือการรับเนี่ย การรับของผมก็คือถ้าเรามองจากมุมกล้องตรงนั้นนะครับมอเตอร์จะหมุนออกแบบนี้นะครับจะหมุนจะหมุนออกแต่ถ้าเกิดเรา จับ ให้มอเตอร์หัวมอเตอร์มันหมุนเข้าแบบนี้นะครับมันจะกิน มันจะกินแล้ว ตัวของโซ่ก็จะกินเข้าเร็วเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเราฝนออกนะครับฝนออกแบบนี้นะครับความคมของโซ่เนี่ย ก็จะคมได้ดีนะครับแล้วก็จะเรียบนะครับก็คือเราจะต้องสลับกันก็คือถ้ามอเตอร์ เขาหมุนแบบนี้นะครับ ก็ต้องวางแบบนี้แต่ถ้าเขาหมุนอยู่อย่างนี้เราก็ต้องสลับมาอย่างนี้เพื่อให้การฝนของเราเนี่ย ออกจากคมตลอดนะครับออกจากคมตลอดก็คือเราจะต้องมีการกลับเช่น ตัวที่เอียงแบบผมนะครับก็คือตะไบฝั่งนี้แล้วตัวที่เอียงด้านนี้นะครับเราก็กลับมาตะไบฝั่งนี้เพื่อให้ หัวของคาบายเนี่ยมันหมุนเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็ให้เห็นนะครับซึ่งเหมือนที่ผมบอกเลย หัวที่ถูกต้องนะครับและควรใช้กับบาร์หนึ่งทับสี่คือขนาดความโต สองจุดห้า มิลลิเมตรนะครับแล้วก็เผื่อมีคนถามนะครับเกี่ยวกับ แล้วบาร์สามทับแปดล่ะผมก็เลยเตรียมมาให้ทีเดียวเลยนะครับเพื่อให้ ตอบ โจทย์ของ เอฟ ซี นะครับเผื่อมีคำถามนะจริงๆวันนี้ตั้งใจมาทำในส่วนของหัวของอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนึ่งทับสี่แต่ไหนๆก็ทำเรื่องนี้แล้วนะครับก็เลยผมมีสามทับแปดอยู่นะครับขนาดความโตหัวคาบ่ายที่ใช้กับโซ่สามทับแปดก็คือ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับซึ่งตัวนี้สามารถ สั่งตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ได้เลยเพราะว่าเป็นร้านที่ผมส่งอ่าเขาเรียกว่าสั่งของมาร้านส่งของจริงแน่นอนครับ ข้อดีของสว่านนะครับ เอ่อก็คือเราสามารถปรับหัว ได้โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเอ่อกลับสายเหมือนอ่าตัวของหินเจียสายอ่อนนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับเราก็แค่ปรับตรงนี้แล้วก็ฝนการฝนก็คือตั้งมุมให้ได้นะครับตั้งมุมให้ได้แบบนี้นะครับตั้งมุมปุ๊บแล้วเราก็ฝน เนี่ยนะครับ ฝนเข้าฝนออกแบบนี้นะครับเนี่ย เพราะว่าตัวมอเตอร์อ่าตัวนี้ผมปรับไว้ที่เบอร์หนึ่งเพื่อให้ทุกท่านเห็นลักษณะการทำงานนะครับ ซึ่งถ้าใครมีสว่านนะครับสามารถใส่กับหัวสว่านแบตเตอรี่ได้นะครับหากใครมีหินเจียสายอ่อนเดี๋ยวหลายท่านอาจจะสงสัยหินเจียสายอ่อนคืออะไรนี่นะครับมันจะเป็นตัว หินเจียแบบนี้นะครับเราเอามาต่อเป็นสายอ่อนออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาใส่หัวที่ปลายแบบนี้ได้นะครับอ่ะเห็นลักษณะการทำงานแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความคมที่ที่ผมทำให้เป็นตัวอย่างเห็นไหมครับเนี่ย ก็จะเห็นว่าโซ่เนี่ยมันถูกรับคมไปนะครับโดยหัวคาบ่ายที่เราฝนนะครับดังนั้น โซ่สี่สามศูนย์นะครับ ก็สามารถรับคมได้โดยใช้หัวคาบ่ายหรือ ตะไบหางหนูขนาดความโต สองจุดห้า มิลลิเมตรนะครับจะพอดีกันกับร่องของ โซ่พอดีอ่ะเดี๋ยวลองฝนให้ดูนะครับเพราะว่าตะกี้เราดูการทำงานของสว่านไปแล้วมาดูหินเจียสายอ่อนกันบ้าง นี่เห็นไหมครับ ลักษณะการหมุนนะลักษณะการหมุนนะครับมันอยู่แนวนี้ดังนั้น อตอนที่ผมฝนนะครับผมก็จะต้อง อ เขาเรียกว่าอะไรกลับทางกลับทาง นะครับ ของ ทิศทางการฝนที่ผมบอกคือมันจะต้องอยู่ ตรงกันข้ามกับโซ่นะครับเพราะว่า อันนี้มันหมุนแนวนี้แต่เราอยากให้มันหมุนกลับนะครับเราจะต้อง มาอยู่นี่เวลาตะไบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อ่าดูกันนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับถ้าฝนเข้าฝนออก นี่นะครับฝนเข้าฝนออก พออยู่ฝั่งนี้เราก็กลับข้างแบบนี้ครับ อ่านี่นะครับก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับแถวหนึ่งนะครับก็คือแถวบนเนี่ย ผม ตะไบไปหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ตากล้องมาลองซูมเดี๋ยวลองโฟกัสดูครับว่า ความคมของโซ่เนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเดิมที่มันทื่อนะครับ ความคมก็จะคมขึ้นเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ การหลังจากที่เราเจียไปแล้ว ผิวสัมผัสก็จะเรียบแบบนี้เลย เราก็สามารถยืดอายุการใช้งานของโซ่ต่อไปอีกได้โดยที่ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับซึ่งอุปกรณ์เหมือนที่ผมสรุปให้ฟังก็คือเราถ้าเรามีสว่านอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถใช้งานโดยการเอาสว่านใส่หัวคาบ่ายนะครับ มาปั่นก็ได้แต่ถ้าเกิดใครอยากจะใช้เป็นหินเจียสายอ่อนเดี๋ยวนี้คือราคามันไม่แพงสามร้อยกว่าบาทแบบนี้นะครับก็มาใส่เป็นหินเจียสายอ่อนเนี่ยเอาไว้ใช้ได้หลากหลายนะครับ บางทีอาจจะใช้กับ หนึ่งทับสี่หรือไม่ใช้กับสามทับแปดเราก็เพียงแค่ เปลี่ยนหัวตรงนี้นะครับหากใคร อยากจะมีหัวไว้ลับคมนะครับหรือว่า สนใจสินค้าอะไรบางอย่างที่ผมได้เอามาทำเป็นตัวอย่างเนี่ยผมก็แปะลิงก์ไว้ด้านล่างของวิดีโออยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ได้เลยนะครับวันนี้ก็เอาเทคนิคการลับคมเลื่อยโซ่ขนาดเล็กมาฝากกันนะครับเพราะว่า บางทีหลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะเรามีสี่สามศูนย์ ห้าสามหกเราก็มีเราใช้ หัวคาบ่ายเป็นขนาดเดียวกันไหมต้องบอกว่าหัวคาบ่ายใช้เป็นขนาดเดียวกันเลยนะครับสามารถลับคมได้สี่สามศูนย์ ห้าสามหก สี่สามหนึ่ง สี่สองเจ็ดสามารถลับคมได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นบาร์หกนิ้วนะครับ สิบเอ็ดจุดห้า สามารถเอามาใช้ร่วมกันได้เลยนะครับหัว ที่ผมบอกคือความโต สองจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ โซ่ไซส์ สามทับแปด ใช้ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับก็วันนี้กันเอาความรู้มาฝากกันประมาณนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทั้ง เอฟ ซี ที่ส่งคำถามมานะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามมาชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามมาชมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ